ก็เดิลัไปสุด้าเือจ้าเลยมาแต่ัไมุุ่แกเต็มเลยน้าุยแลด้ที่้เลยมวาแสลูก่เนยุ่งเลยนะลูกมาอบนี่น้อไปมันก็เ